นี่แหละชีวิตสิงหนาทกับ PCP อัดลมแรงดันสูง สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ ได้เวลาแล้วครับคราวนี้นะฮะ ใส่แหวนใส่หม้อเรียบร้อยแล้วกล้องซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราจะมาทำการ ติดตั้งกล้องนะครับ ติดกล้องแล้วก็ตั้งกล้องนะครับเนาะเอาละครับ เชิญติดตามได้เลยครับ
จับสายตาล้วนๆเนาะ
ตาล้วนๆ เอาละครับบัดนี้ ใส่แหวนใส่หม้ออ่าแล้วติดกล้องเรียบร้อย เนี่ย สวยงามสวยงาม ลองความแม่นยำดูบัดนี้ นะฮะ ตั้งกล้องให้เรียบร้อยแล้วค่อยดู
ทางเป้าก่อน
ต่อไปเป็นการทดลองยิงเป้านะครับเนาะ หลังจาก ตั้งกล้อง เรียบร้อยแล้วครับเนาะใส่แหวนรัดท่อใส่หม้อตั้งกล้อง
ติดแล้วยังไม่ได้ตั้ง
<laughs>
กล้องกล้องติดแล้วยังไม่ได้ตั้ง
เออติดกล้องแล้วแต่ยังไม่ได้ตั้ง มีสองแบบกากบาท แบบกระป๋องเนี่ยละ ระยะ สี่สิบเมตร โดยประมาณนะ เอาละเอาละ เป็นตอนหัวค่ำนะครับเด้อมืดๆสักหน่อยหนึ่ง สลัวสลัวเนาะ เราหกโมงเย็น เอาละครับก่อนที่ยิงเป้านะครับ ตั้งกล้องดูก่อนเนาะ ลองกล้องดูว่ามันจะขึ้นสูงขึ้นต่ำออกซ้ายออกขวามากแค่ไหนนะฮะ ละต้องแสงสว่างนะครับเด้อ โพเพโพเพยามกลางคืนนะฮะ ลองเบิ้ง สามสิบเมตร โดยประมาณ อ้าว อ้าว ไปดูกันครับ <laughs> โอ้ ขึ้นสูงเกิน
ฮะ
นี่
สูงมากเลยใช่ไหม
สูงเกิน คืบกว่าๆด้วยนะปรับลง ปรับลงปรับ ต่อไปนัดที่สอง ตั้งกล้อง ดูนัดที่สองนัดที่สอง ตรงนี้ต่ำมาหน่อยหนึ่ง
หน่อยเดียวเองเหรอ
ต่ำลงมาสามนิ้วเอาไหม เล็งจากนี่แล้วหมุนเข้ามา ตรงที่นี่ ครับตั้งกล้องครั้งที่ สองนะครับเนาะ เอาละ ครั้งที่สามที่คราวนี้ นัดที่สามนะครับนะ แหมนัดที่สาม นัดที่หนึ่งนัดที่สอง นัดที่สามต่ำลงมา ใกล้เป้าเต็มทีแล้วคืออยู่ตรงนี้ ตั้งไว้เอาละ นัดที่สามตอนยิงไม่ได้ถ่ายเนาะ ไปไว้ ไว้นัดที่สี่ ไปดูกัน
นิดนึง
ไปกล้องนัดที่สี่
ลงมาแล้วนะ
อ่ะ
นิดนึง
เดี๋ยวดูกัน อ้าว ปรับสายขวาเลยคราวนี้นี่ครับเรียบร้อย ถือว่าใกล้เป้าแล้วโอ้ไฟ นี่นัดที่สี่นะครับ ออกจากกากบาทประมาณสองนิ้ว นัดที่สี่เอาละได้ระดับแล้วคราวนี้ นัดที่ห้านี่เขาเป้าไหม
แนวขวาซ้าย
แมน อ่านัดที่ห้านะครับแล้วกับสูงต่ำได้เรียบร้อยแล้ว ได้ขีดเป้าแล้วเหลือแต่ซ้ายออกขวา ปืนออกมาทางซ้ายตั้งเรียบร้อยนัดที่ห้า จะเข้าเป้าไหม อ้าวไปเบิ่งกันไปไหนถูกปะ <laughs> อ้าว ไปไหนถูกไหนแล้วนี่ ไม่เห็นรอย โว้ ใส่ลูกไม่ออก เดี๋ยวดูมา เอาละครับนัดที่ห้านะครับ เมื่อกี้ กระสุนไม่เข้ารังเพลิงก็ เรามันจะหยอกได้ยังไงเนาะ เอาละนัดที่ห้าแล้วคราวนี้ อยู่ละสามสิบเมตร จากเป้ากลางคืนด้วยกล้อง Discovery ใสปิ้ง อืม นิ่งเลย Discovery กล้องดีมียี่ห้อ ใส่ปิ้งมองกลางคืน กำเนาะไม่มีฝ้า เอาละ ไปเบิ่งกัน เอานี่ครับ ห่างจากจุดเดิมนะครับใกล้จะเข้าเป้าแล้วตรงนี้ หนึ่งป้องฮ่าฮ่านัดที่หกแล้วคราวนี้เข้าเป้าแน่นอน นัดที่หกนะครับหลังจากห่างเป้าอยู่แค่ ประมาณหนึ่งเซน นะครับเนาะ อ๋อละระยะสามสิบเมตร เข้าไหม ไปดูกัน อ่าครับนัดที่หกนะครับเนี่ย สูงจากกากบาทไป เซนครึ่งประมาณนั้นหนึ่งเซนเซนครึ่ง ถือว่าใช้ได้แล้วครับขณะนี้นะ เอาละ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ หกเจ็ด แปด เอาละเมื่อกี้ ระยะวางผล ถ้าเป็นสัตว์เป็นอะไรก็เรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้เนาะแต่ต้องการความแม่นยำสดสด ลองดูปรับกล้องละเมื่อกี้สูงกว่าเป้านิดหน่อย อาจจะมือสั่นก็ได้ครับ เข้าไหม เอาละครับนี่ครับต่ำลงหน่อยหนึ่งนะครับนะ ต่ำลงหน่อยหนึ่งออกขวาคราวนี้ โอเคแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับโอเคครับ ฮะ ต่อไปเป้าจริงนะครับนี่ฮะ ขวด น้ำ เอาละนี่ เลยสามสิบเมตรเหมือนเดิมอยู่โน่น อ้าวเป้าจริงๆเลยคราวนี้ เป้าไม่จริงเท่าไหร่คือฝาขวดเป้าจริงต้องเป็นสัตว์ <laughs> นิ่งๆ จุไปสิบนัด เหลือนัดสุดท้ายแล้วมั้งนี่ เกือบออกกระเด็น กระเด็นกระดอน ไม่น่าจะพลาด นะ นี่ ขวดกระเด็นมาตกโน่น เนี่ย
เป็นสายอ่ะ
ทาก เอาเมื่อกี้ โดนตรงนี้
ต้นคอก่อน
ขอบหัวไม่รู้ว่าอยู่ข้างบนหรือข้างล่างไม่ได้ดูเมื่อกี้ตั้งยังไงไม่รู้ ไม่ไม่ไม่ เบิร์ดระบอลูกนะ
การกระบาดก็ได้นั่นแหละ
กากบาทวะ อืม เอาขวดละเอากากบาทเลย เนาะ เอาละครับ เปลี่ยนเป้านะครับต่อไปนี้นะ อืมครับ อุปกรณ์ทำเป้าของเราก็หาง่ายๆคือถ่านไฟนี่เอง <laughs> ทำเป็นโจทย์แบบบ้านๆ นี่ครับ วงกลมเท่าเหรียญ ห้าเหรียญสิบ ถ้าโดนนี้ ก็ถือว่าไม่พลาดเนาะเอาละ เอานัดต่อไปนะครับเนาะ ต่ออยู่โน่นตรงไฟพุ่นเด้อ เอาสิ ไปทางไหนต่อไปนะ เข้าเต็มๆป่ะ
เต็มวงกลมมาละ
ไหน โอเค นี่ครับ ถูกเป้าเนื้อเป้าริมเป้านิดเดียวนะเหรียญสิบนะครับเนาะ อันนี้ก็ถือว่า แม่นแล้วครับ นะครับ อาจจะ อยู่ที่การยิง
ตายเบิดละ
นะ
ตอนนี้ก็บ่เหลือแล้ว
บ่เหลือแล้ว เวลายิงกับเผื่อจังหน่อยหนึ่ง
อืมเผื่อต่ำลงหน่อยนึง
ต่ำ ไม่ต่ำก็ อ่า ก็ทดลองทดสอบก็เรียบร้อยนะครับเนาะ เป็นผลที่น่าพอใจ
สองสามพัน
นะเท่าไหร่
สามพัน
สามพันเติมไปสี่พันยิงไปประมาณ
สิบนัดสิบสองนัด
สิบสองนัด สามพันเต็มพิพายน้ำด้วย สามพันกว่า
อืม
ประมาณสามพันหนึ่งสามพันสอง โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะจบลงแค่นี้นะครับเด้อ ครับรอติดตามคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเรื่องอีหยังนะครับเนาะสวัสดีครับผม